ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ อาจารย์อยู่ที่นี่นะคะ ในฤดูนี้เป็นช่วงที่หนาวมากเลยนะคะ ให้ทุกคนดูแลตัวเอง สุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้เรามาพบกันว่าด้วยเรื่องของอะไรเอ่ยนะคะ เราจะมาเสวนากันว่าด้วยเรื่องของ ผู้หญิงที่มีคุณค่า นะคะ ผู้หญิงที่มีคุณค่านั้นเป็นเรื่องที่สะท้อนให้เห็นถึงความงามนะคะ ความงามภายในและความงามภายนอก อย่างลึกซึ้งนะคะ ไม่ได้หมายถึงเพียงรูปลักษณ์หรือความสำเร็จเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่คือการมีตัวตน การมีตัวตนที่จับต้องได้ และการมีตัวตนที่รับรู้ร่วมกัน การมีตัวตนที่เปี่ยมไปด้วยความเข้าใจตนเอง ความมั่นใจ ความดีงามที่แผ่ออกไปสู่คนอื่น จึงทำให้ผู้ชายรัก คนรอบข้างหลง และผู้คนให้ความสนใจอย่างแท้จริง เรื่องนี้มีความสำคัญและมีนัยยะอย่างไร อยากจะรู้ไหมคะท่านผู้ชม ถ้าอยากรู้ตามกันมาเลยค่ะ 1. ผู้หญิงที่มีคุณค่า คือผู้หญิงที่รู้จักคุณค่าของตนเองเท่านั้น ถ้าเราไม่ได้รักตนเอง ไม่เข้าใจตนเอง ไม่ให้คุณค่ากับตนเอง ถือว่าเราไม่ได้รักตนเองเป็นนั่นเองค่ะ เธอไม่ได้วัดค่าตัวเองด้วยสิ่งของ หรืออาจยอมรับจากใคร แต่รู้ว่าตนเองมีค่าเพราะ เป็นคนดี มีความคิด มีจิตใจที่งดงาม ผู้หญิงแบบนี้ ไม่เปรียบเทียบ ไม่อิจฉา และไม่ลดคุณค่าตนเองเพื่อให้ใครมารัก เพราะเธอรู้ว่าคนที่คู่ควรจะอยู่ เองโดยไม่ต้องร้องขอ ย้ำนะคะ เพราะเธอรู้ว่า คนที่คู่ควรจะอยู่เองโดยไม่ต้องร้องขอหรือคนจะมารัก เราไม่ต้องไปขอให้ใครมารักนะคะ ผู้ชายเขาอยากจะมาอยู่กับเราเอง หรือคนรอบข้างเขาเข้ามาหาเราเองที่เราเป็นคนดี หรือ นะคะ ผู้ชายหรือใครๆก็ตามผู้ชายผู้หญิงหรือคนรอบข้างนะเขาจะเห็นว่าเราเป็นคนดีและมีคุณค่า เขาถึงอยากที่จะเข้ามาพูดคุยกับเรานั่นเองค่ะ ไม่ต้องร้องขอนะคะ เรามาวิเคราะห์กันข้อนี้กันนะคะว่า เมื่อผู้หญิงเข้าใจคุณค่าของตนเอง เธอจะมีพลังในตัว ที่ส่งออกมาโดยไม่ต้องพูด ผู้ชายจะรู้สึกเคารพและอยากปกป้อง ส่วนคนรอบข้างก็รู้สึกอบอุ่นและเชื่อมั่นในตัวของเธอ หรือในตัวของเรา ตัวอย่างเช่น อาจารย์มีตัวอย่างให้ด้วยนะคะ ตัวอย่างให้ด้วยนะ 1 ตัวอย่างที่1นะคะ ดร.ยโสธรา ศิริภาประภากร นะคะ นักวิชาการหญิง มีความอ่อนโยน สุภาพ แต่เปี่ยมไปด้วยพลังทางความคิด และจิตวิญญาณที่รู้จักคุณค่าของตนเอง ในฐานะผู้ให้และผู้สร้างแรงบันดาลใจแก่สังคม เห็นไหมคะ ยกตัวอย่างตัวอาจารย์นะ ไม่ใช่ว่าเราจะมีหรือไม่มีก็ได้นะ แต่เราก็ไม่รู้จะไปยกใครนะคะ เราเป็นผู้ทำคอนเทนต์ยกตัวเราเป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้เห็นตัวอย่าง อย่างนี้ถ้าเราเป็นคนสร้างแรงบันดาลใจและให้สิ่งที่ดีกับสังคมชุมชน เราจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความงาม มีความดี มีความสวย และยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นที่สนใจกับคนรอบข้างได้อย่างมากมายมหาศาล เชื่ออาจารย์นะคะว่าถ้าคนที่รักตนเองแล้วไม่จำเป็นต้องร้องขอ เพราะเรามีคุณค่าที่เราสร้างด้วยตัวของเราเองนั่นเองค่ะ กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะจากอาจารย์ดร.ยโสธรา ศิริภาประภากร รักนะคะ รักนะคะ รักนะคะในหัวใจนะคะ รักนะคะ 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 หลายดวงเลยรักนะคะ รักนะคะ รักนะคะ ถ้าชอบคอนเทนต์นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ กราบขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ